สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันในช่องขอบคุณชีวิต ช่องที่ปรารถนาที่จะให้ทุกคนได้กลับมารักและเห็นคุณค่าในตัวเองกลับมาขอบคุณชีวิตตัวเองค่ะทุกคนนะ เพราะว่าการที่เรากลับมารักตัวเองเนาะมันเหมือนประตูบานแรกเลยค่ะที่เราจะไขเข้าไปเนาะเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณภายในของตัวเองเนาะเพราะฉะนั้นรักและก็ศรัทธาในตัวเองให้มากๆนะคะอืมสำหรับวันนี้เนาะสิ่งที่เอ่อรุจอยากแบ่งปันกับทุกคนค่ะพอดีเมื่อวานเนาะรุจได้มีโอกาสต้องบอกเลยได้มีโอกาสเนาะไปร่วมเยียวยาพี่น้องในกลุ่มนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าดีมากๆเนาะทุกครั้งที่แบบพวกเราอ่ะเออได้ร่วมกลุ่มกันแล้วไปช่วยเยียวยาเหล่าพี่น้องเนาะมันไม่ใช่แค่คนที่มารับการเยียวยาเนาะที่เขาเอ่อเขาได้รับเนาะเขาได้รับแต่พวกเราทุกคนน่ะที่เข้าไปช่วยกันน่ะเราทุกคนต่างได้รับเนาะ fulfill กลับมาทุกคน <laughs> เออรู้สึกว่ามัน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 มีความสุขเนาะใจฟูกันทุกคนเนาะแล้วก็ได้รับความรู้แล้วก็สติปัญญาเพิ่มขึ้นเนาะที่ในการที่จะช่วยยกระดับจิตวิญญาณภายในของพวกเราทุกคนเนาะในการที่เราได้มีโอกาสเข้าไปอยู่ในเข้าไปอยู่ร่วมกันเนาะในห้องนั้น แล้วสิ่งที่วันนี้ตัวนุชเองเนาะเออได้รับความรู้มาเนาะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีเนาะแล้วก็อยากแบ่งปันกับทุกคนค่ะก็ต้องบอกว่าสำหรับใครเนาะที่ตอนนี้คุณเจอกับสภาวะปัญหาที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันรู้สึกมันยากมากเลยที่จะไปต่อกับชีวิตรู้สึกว่าฉันไม่สามารถที่จะยิ้มและหัวเราะได้ฉันในหัวของฉันน่ะมันจมมันจมอยู่กับเรื่องเหล่านั้นเหตุการณ์เหล่านั้นน่ะไม่สามารถที่จะแบบดึงตัวเองแบบขึ้นมาได้เออแล้วมันมีวิธีการเนาะที่มันทำให้เราสามารถที่จะดึงพลังงานของตัวเองเนาะขึ้นมาให้เร็วที่สุดเนาะเออซึ่งนุชอะเออก็ได้เรียกว่าเรียนรู้เนาะเรียนรู้ไปด้วยกับทุกคนนี่แหละแล้วพอเมื่อวานอะเออนุชได้เออพอนุชได้แบบเฮ้ยเรียนรู้มาแล้วนุชลองลองนำมาใช้ค่ะทุกคนเนาะเฮ้ยมันได้ผลว่ะ <laughs> ก็เลยก็เลยเนาะนำมาแบ่งปันกับทุกคนอืมเอ่อมีพี่น้องเนาะในห้องนั้นก็แนะนำว่าเนาะเวลาที่เอ่อเรารู้สึกดิ่งดาวที่สุดนะแล้วเราจะดึงแบบแฮกจิตเราขึ้นมาให้เร็วที่สุดเนาะนั่นคือการยิ้มและหัวเราะทั้งทั้งที่ ใจข้างในแม่งยังยิ้มหัวเราะไม่ได้อะทุกคนเออ แล้วเหล่าพี่น้องนั้นเนาะที่ที่เขาได้ทำอะค่ะแล้วเขาก็แนะนำให้คนอื่นทำอะ แล้วเขาได้ผลเออมันช่วยได้มันช่วยดึงได้ แล้วเมื่อวานนะคะนุชก็ลองลองเว้ย นุชไม่ได้ไม่ได้มีเรื่องอะไรที่ทำให้นุชรู้สึกยิ้มแล้วหัวเราะเนาะทุกคนนุชก็ลองนุชก็ลองยิ้มดู <laughs> ใช้เขาเรียกว่าเป็นการใช้ร่างกายของเราเนาะในเป็นเป็นการนำเนาะเออ เหมือนเหมือนหลอกอะเนาะหลอกร่างกายเนาะเพราะร่างกายเราไม่รู้หรอกเออ มันคิดว่าเราแสดงออกยังไงเนาะก็คิดว่าเฮ้ยเราเป็นแบบนั้นเนาะนุชก็เลยลองยิ้มดูตอนนั้นยังไม่ได้มีอารมณ์ที่ว่าเฮ้ยฉันจะยิ้มอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออหรือฉันมีความสุขอะไรถึงยิ้ม นุชก็ยิ้มค่ะทุกคนยิ้ม <laughs> ทุกคนรู้ป่ะพอยิ้มอย่างเงี้ยเออพอนุชยิ้มนุชก็ยิ้มแบบยิ้มอมยิ้มไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยข้างในมันมันยิ้มตามอะทุกคนอู้แต่ยังไม่ได้ฝึกหัวเราะนะ <laughs> จริงนี่แค่ยิ้มนะคน ยิ้มแล้วพอเรายิ้มอย่างเงี้ย แล้วข้างในมันรู้สึกว่าเอ้ยมันยิ้มตามแล้วก็มีความสุขตามอืม เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เนาะเอาแบบวิธีทางลัดเนาะทุกคนสำหรับใครที่ตอนนี้รู้สึกว่ามันทุกข์ใจจังเลยนะ ไม่รู้จะไปต่อยังไงยิ้ม ยิ้ม ยิ้มทั้งๆที่แม้จะฝืนยิ้มก็ตามนะยิ้มหัวเราะเออ หัวเราะกับตัวเองให้ได้แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเข้าไปเนาะที่น้องท่านนั้นแนะนำก็คือ เราปรารถนาที่จะมีชีวิตแบบไหนให้เรา พูดหรือ affirmation เนาะในสิ่งที่เราต้องการเออ เนาะถ้าเราติดขัดด้านการเงิน เออเราก็โปรแกรมตัวเองเข้าไปนะฉันมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เออเงินหลั่งไหลเข้ามาหาฉันตลอดเวลาเนี่ยทุกคน แล้วน้องท่านเนี้ยที่เขาบอกว่าเขาทำแล้วเขาก็แนะนำให้พี่ท่านหนึ่งอ่ะที่เจอความทุกข์มากๆทำอ่ะแล้วทำแค่ไม่เกินเจ็ดวันเองนะเออคือมันเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆทุกคนเข้าใจปะแล้วปาฏิหาริย์อ่ะเออปาฏิหาริย์ต้องบอกว่าสิ่งดีๆอ่ะเออที่เขาติดขัดด้านการเงินอ่ะการเงินมันเข้ามาหาเขาอ่ะเออเขาได้รับการ support แล้วก็ช่วยเหลือทุกคนแล้วมันก็ทำให้ชีวิตเขาสามารถที่จะ เออหลุดจากจาก จากจุดที่เขาเป็นได้เนาะซึ่งก่อนหน้านั้นน่ะเขาจมอยู่กับปัญหาฉันจะทำยังไงวะฉันจะต้องหาเงินยังไงฉันจะต้องแบบ เออสารพัดอะทุกคนคือคนเราเวลามันเจอความทุกข์อะมันก็จะวนอยู่แบบนี้ไง โอ้แต่พอเราพลิกวิธีการเนาะไม่พาตัวเองจมดิ่งจากตรงนั้นแต่พาตัวเองไปอยู่ในคลื่นความถี่เนาะที่มันเป็นพลังงานเดียวเนาะกับกับผลลัพธ์ที่เราต้องการอะเออนั่นแหละมันคือคำตอบเออ นั่นแหละทุกคน ก็เลยนำวิธีการนี้เนาะมาแบ่งปันสำหรับทุกคนนะเออให้ทุกคนลองนำไปใช้กันนะคะทุกคน ซึ่งตัวนุชเองน่ะบางครั้งอะในระหว่างวันน่ะที่ที่เราทำงานเนาะ <coughs> บางทีอะเราก็ลืมเว้ยเราก็ลืมที่จะแบบเฮ้ยยิ้มกับตัวเองอะไรเงี้ยลืมที่จะหัวเราะกับตัวเองเนาะ บางครั้งมันก็กลายเป็น กลายเป็นแบบเฮ้ยใบหน้าของเราเนาะมันดูตึงเครียดทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นนุชก็จะนำวิธีการนี้มามาใช้กับตัวเองเหมือนกันเนาะยิ้ม <laughs> ยิ้มให้กับตัวเองระหว่างวันเนาะบางวันเราเราเผลอเครียดไปอะไรเงี้ยทุกคนนะเออ ก็สำหรับวันนี้แบ่งปันเท่านี้ค่ะทุกคนนะขอให้ทุกคนน่ะ มีความสุขเนาะกับการใช้ชีวิต อยู่ในคลื่น ของ เอ่อความรักความสุขเนาะ อืมทุกคน เท่านี้แหละเนาะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ